มาครับ กำใหญ่ๆ กุ้ยไปเลยครับเนาะ ได้เลยครับ หอม มัน โอ้ ลงตั๋วเอา ใผบ่เกยนะครับ ผมว่าลองไปเยียะเอาเต๊อะครับ เอาน้ำพริกข่ามาคั่วใส่หมูเนาะ โดยเฉพาะหูหมูนี่มันมัน มันกรอบ กิ๋นกับข้าวนึ่งนี่ ลงตั๋วครับ เหมือนเฮากิ๋นน้ำพริกข่าคั่นกว่านะครับเนาะ มาคั่วนะมันหอมเนาะ เนาะ สุดยอดครับ